อ่าเรามาต่อกันเลยเนาะ จากข้อเมื่อกี้ข้อ สี่ ใหญ่นะครับ อ่าทีนี้เป็น สี่ กับข้อ สี่ ย่อยครับ อ่าข้อนี้นะครับ ถ้าเราสังเกต อ่าเป็นมุมเจอของ cos เป็นมุม สาม เท่าเนาะ เราใช้สูตรมุม สาม เท่าของ cos สูตรว่าอะไรเอ่ย ก็จะเป็น สี่ cos กำลัง สอง x เนาะลบ สาม cos x อ่านี้ต้องจำได้ แล้วก็บวก แปด cos กำลัง สาม x เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็ตัวนี้บวกตัวนี้ครับ ก็จะเป็น สิบสอง cos กำลัง สาม x แล้วก็ลบ สาม cos x เนาะ เท่ากับ ศูนย์ จะสังเกตเห็นว่ามี สิบสอง กับ สาม ดึง สาม ออกมาได้เนาะ อ่า แล้วก็ cos กำลัง สาม x กับ cos x เนี่ย ดึง x ออกมาได้ตัวหนึ่ง อ่า ก็จะได้แบบนี้ ข้างในก็จะเหลือ สี่ cos กำลัง สอง x แล้วก็ลบ หนึ่ง โอเคไหม เราก็จะได้เป็นตัวเลขไม่ต้องสนใจก็ตัดทิ้งไปได้เลย เราจะได้ cos x เท่ากับ ศูนย์ หรือ สี่ cos กำลัง สอง x ลบ หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ เราก็จะได้ cos กำลัง สอง x เท่ากับ หนึ่ง ส่วน สี่ ดังนั้น cos x ถอดรูททั้งสองข้างก็ได้ค่าเป็น หนึ่ง ส่วน สอง กับลบ หนึ่ง ส่วน สอง อ่า เราได้แล้ว มาดูที่ cos เป็นลบก่อนนะ เดี๋ยวมา union กันเนาะ ที่ cos เป็นลบ อ่าโทษทีที่ cos เป็นศูนย์นะ เดี๋ยวนี้เราต้องตอบสี่คำตอบอยู่แล้ว ก็คือตอบทุก quadrant อ่า โอเคไหม อันนี้ก็จะเป็นที่ cos เป็นศูนย์ก็จะได้ อ่า วาดวงกลมขึ้นมา วาดให้ดูจะได้จำได้ ที่ cos เป็นศูนย์ก็คือที่ เก้าสิบ กับ อ่า ตัวนี้ใช่ไหม สองร้อยเจ็ดสิบ องศา เราก็ได้แล้ว x ตัวนี้ก็คือ สองคำตอบ เก้าสิบ กับ สองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ตัวนี้ก็ต้องตอบ สี่ quadrant เลยใช่ไหม เพราะมีทั้งค่าบวกค่าลบ อ่ะ อันนี้เจอบ่อยอะไรงั้นพี่ต่อเลยแล้วกัน x ก็จะเป็น อ่า cos อะไรได้ หนึ่งส่วนสอง ก็คือ cos หกสิบ เนาะ อ่า ต่อมาต่อใน quadrant ที่สอง ก็คือเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หกสิบ ก็จะเป็น อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อมาตอบใน quadrant ที่สาม ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก หกสิบ ก็จะเป็น อ่า สองร้อยสี่สิบ แล้วก็ต่อมาตอบใน quadrant ที่สี่ ก็เอา สามร้อยหกสิบ ลบ หกสิบ ก็จะได้เป็น สามร้อย ครับ ข้อนี้ก็ตอบ อ่า ตัวนี้ แล้วก็สี่คำตอบนี้ อ่า มาสรุปอีกที x ก็จะเป็น หกสิบ องศา เก้าสิบ องศา หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แล้วก็ สองร้อยสี่สิบ องศา สองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ สามร้อย ครับ ตอบหกคำตอบนี้ อ่า โอเคไหม ประมาณนี้ อ่า ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวดูข้อต่อไปเนาะ อ่า ข้อต่อมา ข้อห้า สูตรคุ้นๆมาฝั่งซ้าย ไซน์ cos ลบ cos ไซน์เนาะ อ่า สูตรก็คือ อ่า แบบนี้ใช่ไหม ไซน์ a ลบ b อ่า ถ้าตามนี้ ฝั่งนี้ก็เป็น cos x ก็จะเป็น ไซน์ สอง x เท่ากับ cos x คุ้นๆไหมอ่า เดี๋ยวพี่ลองเลื่อนให้ดูว่าเหมือนเราเคยทำไปแล้ว ข้อไหนเอ่ย นี่ คล้ายๆข้อนี้เลยใช่ไหมอ่า คล้ายๆกัน ทำคล้ายๆกัน เพียงแค่ เพียงแต่เราต้องแปลงมาก่อนเป็น ไซน์ สอง x อ่า แล้วเราก็ทำตัวนี้เราก็แตกสูตรมาเป็น สอง ไซน์ cos เนาะ แล้วตรงนี้เราก็ย้าย อ่า cos x ไปลบก็ได้แบบนี้ แล้วเราก็ดึงตัวนี้ออกมา เพราะว่ามี cos x เป็นตัวร่วมก็ได้ cos x คูณกับ สอง sin x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ เราก็ได้ cos x เท่ากับศูนย์หรือ อ่า สอง sin x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ก็คือ sin x เท่ากับหนึ่งส่วนสองอ่า แล้วก็มายูเนียนกัน อ่า cos เป็นศูนย์ก็คือเจอไปข้อเมื่อกี้ก็คือ x เป็นเท่าไหร่นะ เก้าสิบกับ สองร้อยเจ็ดสิบ อ่า เจอบ่อยแล้ว แล้วตัวนี้ sin เป็นบวกหนึ่งส่วนสองก็คืออยู่ในควอดแรนต์ที่หนึ่งกับสองใช่ไหม sin ที่เป็นบวก อ่า sin ที่เป็นบวกหนึ่งส่วนสองก็คือได้ อ่า ควอดแรนต์ที่หนึ่งก่อนก็คือสามสิบองศา ก็ตอบในควอดแรนต์ที่สองก็เป็นเอาหนึ่งร้อยแปดสิบลบสามสิบก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อนี้ก็จะตอบ x เป็น สามสิบ แล้วก็ เก้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อ่า ก็ตอบไปสี่คำตอบครับ อ่า โอเคไหม ประมาณนี้สำหรับโจทย์ข้อนี้ พอไหวไหม อ่า ต่อมามาดูข้อที่หกนะครับ อ่า ข้อนี้ เจอตัวนี้ พี่จะใช้สูตร สูตรนี้สูตรว่าอะไรเอ่ย sin A บวก sin B เท่ากับสอง sin half sum เนาะ แล้วก็ cos half diff อ่า เราก็แปลงเลย จากผลบวกให้เป็นผลคูณก็ได้ สอง sin half sum อ่า มา sum กัน ห้า x บวก x ได้ หก x หารสอง ก็ได้ สาม x ต่อมาก็เป็น cos half diff ห้า x ลบ x ก็เหลือ สี่ x สี่ x หารด้วยสองก็เป็น สอง x เนาะ แล้วก็ย้าย อ่า sin สาม x มาฝั่งนี้ แล้วก็ดึงตัวร่วม sin สาม เอ็กซ์ ออก เราก็จะได้ sin สาม เอ็กซ์ คูณกับสอง cos สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ เราก็จะได้ sin สาม เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์หรือสอง cos สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ก็คือ cos สอง เอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งส่วนสองอ่าแล้วเดี๋ยวมายูเนียนกัน เอาละมาดูตัวนี้ก่อนที่ sin เป็นศูนย์อ่าแต่นี้เป็น สาม เอ็กซ์ งั้นพี่มาเขียนก่อนเงื่อนไขก็คือโจทย์ให้มาศูนย์องศาถึงสามร้อยหกสิบใช่ไหมอ่าพี่จะต้องคูณสามเข้าไป ตรงนี้เป็นศูนย์องศาเหมือนเดิมตรงนี้เท่าไหร่ เป็นพันแปดสิบเนาะอ่าพันแปดสิบ คือต้องอยู่ในช่วงนี้อ่า งั้นพี่ก็วาด วงกลมหนึ่งหน่วยขึ้นมา วาดขึ้นมาเนาะอ่าวาดขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ไซน์เป็นศูนย์ก็คือที่แกนนอนใช่ไหมอ่ามาดูทีละตัว มันต้องวนไปถึงอันนี้ต้องมีเท่ากับเลยนะลืม มันต้องวนไปถึงเนี่ยพันแปดสิบอ่าแรก อยู่บนแกนนอนเนาะที่ไซน์เป็นศูนย์อ่าตกทั้งสองฝั่งเลย ศูนย์องศาแล้วก็วนมาอีกเป็นร้อยแปดสิบแล้วก็วนมาอีกรอบวงกลมเป็น อ่า สามร้อยหกสิบแล้วก็มาอีกเป็นเท่าไหร่ อ่า ห้าร้อยสี่สิบแล้วก็บวกไปอีก อ่าเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบแล้วก็บวกมาอีกเท่าไหร่ร้อยแปดสิบก็ต้องเป็น เก้าร้อยแล้วก็มาอีกร้อยแปดสิบก็ต้องเป็น อ่า พันแปดสิบโอเคครบแล้ว แสดงว่า สาม เอ็กซ์ เนี่ยจะมีค่าเท่ากับนี่เลย ทั้งเจ็ดตัวนี้ อ่าก็จะเป็น ศูนย์องศาร้อยแปดสิบองศา สามร้อยหกสิบองศาแล้วก็ ห้าร้อยสี่สิบองศาแล้วก็อะไรอีก แล้วก็ เจ็ดร้อยยี่สิบองศาแล้วก็ เก้าร้อยแล้วก็ พันแปดสิบก็เอาสามไปหารแต่ละตัว x จะได้เป็นศูนย์ หกสิบแล้วก็เท่าไหร่ อ่าร้อยยี่สิบแล้วก็ ร้อยแปดสิบ สองร้อยสี่สิบเนาะแล้วก็ สามร้อยแล้วก็ สามร้อยหกสิบอ่าก็จะได้มาแล้วเจ็ดคำตอบนี้เอาละ แล้วทีนี้มาดูฝั่งนี้ ฝั่งหนึ่งส่วนสอง cos สอง เอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งส่วนสองโอ้ยข้อนี้เยอะหน่อย เอาละมาดูกัน อ่า เราก็ต้องดูใช่ไหมเมื่อกี้เรา สาม เอ็กซ์ อ่าเอาสามคูณเข้าไปทีนี้ก็ต้องเป็นเอาสองคูณเข้าไป ก็จะอยู่ในช่วงศูนย์ถึงเท่าไหร่ อ่าเจ็ดร้อยยี่สิบเนาะ อ่า เรารู้ว่า อ่าเป็นบวกในควอดแรนต์ไหนบ้างคอส หนึ่งกับสี่ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวพี่ลบอันนี้แล้วกัน โอเคไหม เราก็จะได้เป็น อ่าลบใหม่เลย วาดมาอีกใหม่ก็ได้อ่ะ วาดมาอีกอัน อืม แล้วก็ได้แบบนี้ อ่า cos เป็นบวกใน quadrant ที่หนึ่งกับสี่ใช่ไหมเนี่ย ก็ อ่า cos หนึ่งส่วนสอง cos อะไรได้หนึ่งส่วนสองก็ cos หกสิบใช่ไหม เราก็วัดขึ้นมาหกสิบ แล้วก็ที่เป็นบวก ก็อยู่ใน quadrant ที่สี่ก็วัดลงมาหกสิบ ตรงนี้ที่ศูนย์องศาใช่ไหม แล้วก็วนมาอีกรอบก็เป็น อ่า สามร้อยหกสิบ ตรงนี้วัดขึ้นไปก็จะเป็น หกสิบ แล้วตรงนี้วัดลงมาจาก สามร้อยหกสิบ วัดลงมาหกสิบ ก็จะเป็นสามร้อย โอเคไหม โอเค และทีนี้ เราก็ต้องวัดขึ้นไปอีกใช่ไหม เนี่ย สามร้อยหกสิบ วัดขึ้นมาหกสิบ ก็ต้องอีกรอบนึงเป็นเท่าไหร่ เป็น อ่า สี่ร้อยยี่สิบ แล้วต่อมาวัดมาอีกรอบนึงก็จะเป็น อ่า เจ็ดร้อยยี่สิบ เนาะ เจ็ดร้อยยี่สิบ ก็วัดลงมา อ่า วัดลงมาหกสิบ ก็จะเป็น อ่า หกร้อยหกสิบ ประมาณนี้ มันก็แค่นี้แหละที่อยู่ในช่วงนี้ โอเคไหม อยู่ในช่วงศูนย์ถึงเจ็ดร้อยยี่สิบ ก็คือสี่ตัวนี้ ที่เราจะมาตอบ แสดงว่าเราจะได้แล้ว สอง เอ็กซ์ จะมีค่าเท่ากับ หกสิบ แล้วก็ สามร้อย แล้วก็ อ่า สี่ร้อยยี่สิบ แล้วก็ หกร้อยยี่สิบ อ่า หกร้อยหกสิบ โทษที พูดผิด และทีนี้ก็จะเป็น เอาสองไปหารจะได้ x เป็น สามสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ อ่า สองร้อยสิบ แล้วก็ อ่า สามร้อยสามสิบ ข้อนี้ได้กี่คำตอบเนี่ย โอ้โห เยอะมากเลย ข้อนี้ตอบ สิบเอ็ด คำตอบ โอ้ my god เยอะมาก ก็จะตอบตามนี้เลย อ่ะ เขียนข้างบนแล้วกันที่ไม่พอแล้ว x ก็จะตอบ เรียงจากน้อยไปมากนะ ศูนย์ สามสิบ หกสิบ แล้วก็ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสิบ สองร้อยสี่สิบ แล้วก็ สามร้อย สามร้อยสามสิบ แล้วก็อะไรอีก อ่า สามร้อยหกสิบ ครบยังเนี่ย อ่า ครบแล้ว ตอบ สิบเอ็ด คำตอบนี้ โอเค โอ้ย เยอะมากเลยเนาะ ข้อนี้ก็ยากอยู่ ใช้ได้เลย ต้องละเอียดนิดนึง อ่า ต้องไล่คำตอบให้ครบ พอไหวไหม อ่า ข้อนี้ เยอะนิดนึงเนาะ อ่า ต่อมา ข้อที่เจ็ด ทำคล้ายๆข้อนั้นเลยนะ อ่า ที่ต้องเอาสองเนี่ย คูณเข้าไปใช่ไหม แล้วก็หาร อ่า พี่ทำเลย เราก็จะได้แบบนี้ อ่า โอเคไหม เท่ากับหนึ่ง แล้วพี่ก็ย้ายสองตัวนี้ไปหาร ก็จะเป็นฝั่งนี้เป็นหนึ่งส่วนสอง ฝั่งนี้เราก็แปลงครับ แปลงให้เป็นตัวนี้แปลงเป็น ไซน์แล้วกัน ไซน์อะไรได้หนึ่งส่วนสอง ไซน์สามสิบเนาะ แล้วก็ cos x ตัวนี้ก็แปลงเป็น cos สามสิบเนาะ แล้วก็ ไซน์ x สูตรอะไร ไซน์ cos บวก cos ไซน์ก็คือ ไซน์ a บวก b เนาะ เท่ากับหนึ่งส่วนสอง อ่า ไซน์เป็นบวกใช่ไหม อยู่ใน quadrant ไหน quadrant ที่หนึ่งกับสองจริงไหม อ่า ก็ต้องตอบ quadrant ที่หนึ่งกับสอง ก็ ไซน์อะไรได้หนึ่งส่วนสองเอ่ย ไซน์สามสิบใช่ไหม อ่า ไซน์สามสิบองศา ต่อมาก็เป็น quadrant ที่สองต้องเอาหนึ่งร้อยแปดสิบลบกับสามสิบใช่ไหม ก็จะได้เท่านี้ อ่า แล้วไงต่อ มันได้อีกไหม ถ้าเกิดวนมาอีกรอบ อ่า เดี๋ยวเขียนให้ดู วงกลมหนึ่งหน่วยนะ มันจะเป็นแบบนี้ อ่า มีตรงนี้สามสิบ วัดขึ้นไปสามสิบ ตรงนี้ก็วัดขึ้นไปสามสิบ ตรงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ มันคือ อ่า ตรงนี้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบ มันคือหนึ่งร้อยแปดสิบลบสามสิบ นั่นแหละ อ่า วัดขึ้นไปได้หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าเกิดวนมาอีกรอบเป็น อ่า สามร้อยหกสิบ แล้วเรา อ่า วัดขึ้นไป ก็จะเป็นเท่าไหร่ ถ้าวนมาอีกรอบเป็น สามร้อยหกสิบบวกสามสิบก็ได้ สามร้อยเก้าสิบเนาะ อ่า ก็ได้สามร้อยเก้าสิบ มันจริงๆมันได้อีกอันหนึ่งนะ โอเคไหม อ่า เดี๋ยวจะบอกว่าทำไม แล้วเราก็ย้ายสามสิบมา ลบฝั่งนี้ให้หมด เราก็ได้ x เป็นศูนย์องศา แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็สามร้อยหกสิบองศา นี่ไง ทำไมถึงต้องเอาตัวนี้มาด้วย เพราะว่าเขาให้ตอบในช่วง อ่า ศูนย์องศาถึง เนี่ย หนึ่งรอบวงกลมพอดีก็คือสามร้อยหกสิบ ถ้าเราไม่เอาตัวนี้มาด้วย เราจะลืมคำตอบนี้ไป ซึ่งมันผิด อ่า ดังนั้นเราต้องละเอียดนิดนึงเรื่องนี้ โอเคไหม ประมาณนี้ แล้วเรามาดูต่อเนาะ ข้อต่อมา ข้อที่แปดนะครับ อ่า ข้อนี้ ข้อนี้พี่จะเจอข้อนี้คล้ายๆข้อนั้นเลยที่เป็น อ่า ไซน์กับคอสบวกกัน ข้อนั้นเราก็ยกกำลังสองใช่ไหม ข้อนี้ก็ทำเหมือนกันครับ ยกกำลังสองทั้งสองข้าง อ่าเราก็จะได้ sin กำลัง สอง x ลบสอง อ่า sin cos แล้วก็บวก ตัวนี้เท่ากับสองเนาะ ตัวนี้ เอกลักษณ์ใช่ไหมตรีโกณตัวนี้จะได้ หนึ่งนั่นเอง เราก็ย้ายหนึ่งเนี่ยไปลบฝั่งนู้นก็จะได้หนึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นลบอะไร ตัวนี้ตามสูตรจะได้ ไซน์มุมสองเท่าเนาะก็เป็น ไซน์ สอง เอ็กซ์ เราก็ได้ ไซน์ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ ลบหนึ่ง เอาละ ไซน์ติดลบใช่ไหมไซน์ได้ลบหนึ่งอยู่ตรงไหนจำได้ไหมอ่าเดี๋ยววาดให้ดู อ่าไซน์ติดลบอยู่ตรงนี้ ไซน์เป็นลบหนึ่งคือตรงนี้ นี่ สองร้อยเจ็ดสิบองศา เนี่ยศูนย์ลบหนึ่งค่าไซน์ก็คือแกน y นี่คือค่าไซน์ได้ลบหนึ่งไง โอเคไหม เราก็ได้แหละ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบองศา โอเคไหมแล้วก็วนมาอีกรอบหนึ่ง เพราะว่า อ่าช่วงของเราก็คือ x เป็นศูนย์ถึง สามร้อยหกสิบเนาะแสดงว่า สอง เอ็กซ์ ก็ต้องเป็น ศูนย์องศาถึง เจ็ดร้อยยี่สิบอ่ะต้องวนมาอีกรอบหนึ่งมันวนมาอีกรอบหนึ่งได้ วนมาอีกรอบก็ต้องเป็นเท่าไหร่ อ่าวนมาอีกรอบวนมาอีกรอบก็จะเป็น บวกอีก สามร้อยหกสิบใช่ไหมก็ต้องเป็นเท่าไหร่ สองร้อยเจ็ดสิบบวก สามร้อยหกสิบก็จะได้ เท่านี้ใช่ไหมอ่า หกร้อยสามสิบ อ่าก็ครบแล้ว และทีนี้ก็จะเป็น อ่าอีกตัวหนึ่ง หกร้อยสามสิบก็จะได้ x มาเป็นสองค่าคือ หนึ่งร้อยสามสิบห้ากับ อ่า สามร้อยสิบห้าองศา โอเคไหม แต่ว่าข้อนี้ ถ้าเราตัวนี้ไปเช็คดู เราจะได้ แทนในสมการนั้นจะไม่จริงโอเคไหมเพราะว่า อ่าลองแทนดูก็ได้ ไซน์ อ่าเดี๋ยวพี่แทนให้ดูจากโจทย์นะเราแทนเข้าไปใน x ก็เป็นไซน์ อ่าสามร้อยสิบห้าองศาลบกับ cos อ่าสามร้อยสิบห้าองศาเท่ากับรูทสองจริงไหม ซึ่งตัวเนี้ย มันจะได้เป็น ลบรูทสองส่วนสองโอเคไหมแล้วตัวนี้ ตัวนี้จะได้เป็นลบรูทสองส่วนสองเหมือนกัน อ่าตัวนี้ได้หนึ่งเออรูทสองส่วนสองแต่ตัวนี้มีลบโอเคไหมตัวนี้มีลบอืม มันจะได้ค่าเป็นลบรูทสองนี่มันไม่เท่ากันไง ดังนั้นตัวนี้ใช้ไม่ได้ก็เลยตอบแค่ คำตอบเดียวข้อนี้ โอเคไหมเหมือนข้อที่พี่เคยทำอ่ะถ้าเรายกกำลังสองอ่ะเราต้องตรวจคำตอบด้วยจำไว้ถ้าเป็นโจทย์ตรีโกณนะแต่เป็นข้ออื่นไม่ต้องตรวจเลยแต่ เรายกกำลังสองอ่ะเราต้อง ตรวจคำตอบ อ่าไม่งั้นคำตอบมันจะเกิดมา โอเคไหมอ่า โอเค ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวดูข้อเก้าต่อ ข้อเก้านะครับ อ่า ข้อนี้ทำยังไงดีเอ่ย พี่คูณรูทสามเข้าไปก่อนแล้วกัน เราก็จะได้รูทสามลบรูทสามไซน์ x เท่ากับ cos x อ่ะ พี่ย้ายฝั่งนี้ไปเป็นจะได้รูทสามเท่ากับรูทสาม sin x แล้วก็บวก cos x เนาะ อ่า แล้วพี่ก็เหมือนเดิมครับ คูณสองเข้าไปแล้วก็หารสองออก ก็จะได้แบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นพี่ย้ายสองลงมาหาร ก็จะเป็นรูทสามส่วนสองเท่ากับ อ่า ตรงนี้พี่แปลเป็นรูทสามส่วนสองพี่แปลเป็น cos สามสิบนะ อ่า แล้วก็ sin x บวกหนึ่งส่วนสองพี่แปลเป็น sin สามสิบแล้วก็ cos x อ่า แล้วพี่เขียนสลับที่กันนะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น sin x แล้วก็ cos สามสิบเนี่ยสลับที่กัน อันนี้ก็สลับที่กัน เป็น cos x แล้วก็ sin สามสิบ จะได้ตรงสูตร ก็จะเป็นรูทสามส่วนสองเท่ากับ sin ของ sin cos บวก cos sin เนาะ สูตร สูตรก็จะเป็น sin a บวก b อ่า เราได้แล้ว sin เป็นค่าบวกใช่ไหม อยู่ใน quadrant ที่หนึ่งกับสอง ก็จะตอบสอง quadrant แสดงว่า x บวกมุมตัวเนี้ย x บวกสามสิบ ก็จะได้มาสองค่าคือ quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สองเนาะ ก็คือค่าเป็นบวก อ่า sin อะไรได้รูทสามส่วนสอง sin หกสิบถูกไหมอ่า sin หกสิบ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น quadrant ที่สองก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบลบหกสิบ อ่า เราก็ได้แบบนี้ โอเคไหมอ่า เราก็ตอบไปข้อนี้ ข้อนี้ก็จะได้คำตอบเป็น อ่า ตรงนี้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบ เราย้ายสามสิบไปลบ แต่ละตัวเราก็ได้ x เป็นสามสิบองศากับเก้าสิบองศา ข้อนี้ ข้อนี้มีสองคำตอบ อ่า ก็ตอบไปครับ อ่า โอเคเนาะ อ่า